มาดู Z800 2014 นะครับ คันนี้มาพร้อมเลขไมล์ 25,000 นะครับ มีที่จับโทรศัพท์นะครับผม มีท่อนะครับผม ลั่นๆ เงาๆเลยครับ กันล้มนะครับ ปลายแฮนด์นะครับ เบาะแต่งนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงความลั่นนะครับ Z800 ลั่นแน่นอนครับผม เอาไปไม่ผิดหวังครับ ไม่มีล้มไม่มีชนหนัก 100% ครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ที่ร้าน HP Superbike นะครับ เพชรเกษม 81 นะครับ